สวัสดีครับกอล์ฟ Channel นะครับ สวัสดีครับวันนี้อยู่ในช่องกอล์ฟ Channel นะครับ ก็เดี๋ยวนี้นะครับกอล์ฟ Channel จะพาพ่อแม่น้องทุกๆท่านนะครับ มาทำการ สอนนะครับทำให้ Flash Drive ของเรานะครับเป็น Flash Drive Windows นะครับ ก็ เดี๋ยวนี้นะครับกอล์ฟ Channel ก็จะพา พี่น้องนะครับมาทำ Flash Drive เป็น Flash Drive Windows 10 กันนะครับ ผมก็ก่อนอื่นนะครับ ข้างใน Flash Drive ตรงนี้นะครับ ต้องไม่มีข้อมูลอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็ ต้องมีอย่างน้อย8 จิกขึ้นไปนะครับ ก็ ถึงจะสามารถทำเป็น Flash Drive Windows ได้นะครับ ก็อันดับแรกนะครับ พอเพื่อนๆนะครับ มี Flash Drive 8 จิกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เปิดตัว Google Chrome ขึ้นมานะครับ แล้วก็ไปช่องคำค้นหานะ พิมพ์บอกว่า Windows 10 ดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็ มันจะขึ้นตรงนี้นะครับ ให้ ตรงนี้นะครับ อันที่สองนะครับ มันจะขึ้นคำว่าดาวน์โหลด Windows 10 นะครับ จาก Microsoft นะครับ ก็ มันก็พี่น้องก็จะทำเป็นอันนี้เลยนะครับ ดาวน์โหลดเครื่องมือนะครับ ไปที่ดาวน์โหลดเครื่องมือมาเลยนะครับ พอดาวน์โหลดเสร็จนะครับ ก็ให้ทำการเสียบ Flash Drive เข้าไปนะครับ พอเสียบ Flash Drive ขึ้นไปนะครับ ให้ มาคลิกตรงที่ ดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ หรือ ให้มาที่เข้าตรง My Com นะครับ เข้าที่ My Com นะครับ ขอขยายก่อนนะครับ มาที่คำว่าดาวน์โหลดนะครับ มันจะมี2ตัวนะครับ นี่เป็น 11 นะครับ แล้วก็ให้ double click ตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือเข้ามาใน double click ตรงนี้ก็ได้นะครับ มันได้ทั้งสองอย่างนะครับ ตรงนี้ก็คือรอก่อนนะครับ ตรงนี้ให้กด Yes ไปเลยนะครับ มันจะขึ้นรูป Windows ขึ้นมานะครับ จากนั้นก็คือรอประมวลผลนะครับ สังเกตหัวข้อตรงนี้จะเขียนว่า Windows 10 นะครับ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ จดก็ได้นะครับ อย่างเวลาเราไปลงเราก็ติ๊ก Windows 10 ตรงนี้นะครับ ตัว SETUP นะครับ ข้างบนสุดตรงนี้นะครับ จากนี้เราก็รอนะครับ รอประมวลผลก่อนนะครับ ช่วงที่รอประมวลผลนะครับ เราก็เสียบ Flash Drive ของเราลงไปในตัวโน้ตบุ๊กได้เลยนะครับ อันนี้คือรอนะครับคอมใครแรงก็จะได้เปรียบนะครับ หรือ โน้ตบุ๊กใครแรงก็ได้เปรียบเหมือนกันนะครับตรงนี้ใช้ได้ทั้งงานเราแล้วก็งาน ลูกค้าที่มาให้เราลง Windows ให้นะครับสามารถใช้ได้เลยนะครับ หรือใครที่ มาถึงตรงนี้นะครับให้กด ตรงที่เป็นรูปสีน้ำเงินนะครับมี ตัว A นะครับนี่นะครับกดไปเลยนะครับ ดูตามเมาส์ก็แล้วกันนะครับ ก็พี่น้องก็ไม่เก่งภาษาอังกฤษต้องขออภัยกันด้วยนะครับ นี่คือรอนะครับรอการประมวลผลก่อนนะครับ เราประมวลผลสักครู่นะครับ เราจะใช้ในงานเราใช้ในงานบริษัทใช้ในงานลูกค้าที่ให้เราลง Windows ก็สามารถใช้ได้นะครับ ถ้าเราลงเสร็จนะครับเราไม่อยากได้ Windows 10 แล้วนะครับแล้วก็ ทำเหมือนเดิมนะครับทำเหมือนตอนที่เราทำ Windows 10 กันเลยนะครับแล้วก็เราก็ เอาตัว Windows 11 มาลง Flash Drive แทนนะครับ แนะนำนะครับให้ซื้อ Flash Drive แยกมาดีกว่านะครับอันนี้คือ Flash Drive 10 นะครับแล้วก็ Flash Drive ใหม่เป็น Flash Drive 11 นะครับ ถ้าอย่างเราลบนะครับมันก็จะได้ไม่เต็มนะครับ ตรงนี้มันจะบอกว่านะครับ PC นะครับให้เราเรียกตรงคำว่า USB Flash Drive นะครับ USB Flash Drive หรือ DVD ตรงนี้นะครับให้กดตรงนี้อันที่2นะครับ แล้วก็กด next ไปเลยนะครับ ตรงนี้คอมเรา 64 บิตนะครับ Windows 10 นะครับ ตอนนี้ใครจะเปลี่ยนภาษาก็ได้นะครับเปลี่ยนเป็นไทยนะครับ เปลี่ยนเป็นไทยนะครับ แล้วก็กด next ไปเลยนะครับ ตรงนี้จะขึ้นว่า USB flash drive นะครับ8 จิกนะครับ แล้วก็กด next นะครับ นี่ก็คือไฟล์ flash drive ของเรานะครับนี่นะครับ Flash Drive ของเรานะครับ ใครไม่รู้ว่า Flash Drive ตัวเองชื่ออะไรก็มาดูชื่อตรงนี้ได้นะครับนี่นะครับนี่นะครับ แล้วก็กด next ต่อไปนะครับเท่านี้เราก็รอนะครับรอมันประมวลผลแล้วก็ ให้ Flash Drive เราเป็น USB Flash Drive ลง Windows กันนะครับ ตรงนี้นะครับก็รอนะครับให้มัน ถึง 100% ไปเลยนะครับ ขึ้นอยู่กับสเปคคอมหรือ ความไวอินเทอร์เน็ตแล้วก็ความแรงของคอมเราด้วยนะครับ นี่คือรอนะครับ ตรงนี้คือเรารอนะครับ เพราะว่าหน้าตานะครับ โปรแกรม ยังไม่เยอะนะครับ เพราะว่าลง Windows นะครับ เดี๋ยวโครงการต่อไปนะครับ ก็จะเพิ่ม แรมนะครับเพราะว่าโตชิบ้ารุ่นนี้นะครับ เพิ่มได้สูงสุด8จิกนะครับ เดี๋ยวกอล์ฟ Channel ก็จะเพิ่มการ์ดจอแยกเข้ามาอีกนะครับ ให้มันไหลปื๊ดนะครับ ให้มันเล่นได้อย่าง ฉับไวนะครับ ใกล้เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวกอล์ฟ Channel ก็จะมีการเร่ง speed ความไวของคลิปนี้ให้มัน สั้นลงมานะครับ เพื่อให้พ่อพี่น้องนะครับ เข้าใจง่ายที่สุดนะครับ รออีกนะครับ ตรงนี้ รออีกนะครับ นี่คืออีกหนึ่ง step นะครับ เดี๋ยวกอล์ฟ Channel ขอตัดคลิปไปตอนที่ใกล้เสร็จก็แล้วกันนะครับ นี่นะครับ ใกล้เสร็จแล้วครับ เหลืออีก 10% นะครับ ก็จะเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็อีก 10% นะครับ ตอนนี้ได้ 90% แล้วนะครับ ก็ใกล้จะสมบูรณ์แล้วนะครับ Flash Drive ลง Windows ของเรานะครับ ตอนนี้ใกล้เสร็จแล้วนะครับ ก็ถ้าใครนะครับที่จะ ลงเอา Flash Drive เป็น Windows 11 อีกนะครับ ก็ กอล์ฟ Channel ก็ต้องแนะนำแบบนี้เลยนะครับว่า ให้ซื้อ Flash Drive มาแยกดีกว่านะครับ เพราะว่า ถ้าเรา ใช้ Flash Drive อันเก่านะครับ เพราะว่าเวลาเราลบข้อมูลอันเก่าไปนะครับ เพราะว่า มันจะได้จิกกลับมาได้ไม่เยอะนะครับ แต่ถามว่าทำได้ไหมนะครับทำได้ครับ แต่ถ้าเราไม่มีงบนะครับ เราก็สามารถใช้ของเก่าไปก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับรอให้มันเต็มไปเลยนะครับ ของกอล์ฟ Channel นะครับ อัปโหลดก็เก็บชั่วโมงเหมือนกันนะครับ เก็บชั่วโมงกันนะครับ เพราะว่า อันนี้เป็นโน้ตบุ๊กเนาะนะครับสเปคไม่ค่อยแรงสักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวถ้าจะแรงก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับ อีกเครื่องหนึ่งนะครับที่กอล์ฟ Channel เอาไว้ตัดต่อคลิปนะครับ ตรงนั้นนะครับ ก็ตรงนี้ก็เอามาสาธิตเหมือนกันนะเพราะว่า นำมาทดสอบตัว โปรแกรม ว่ามันจะไวขึ้นไหมนะเพราะว่าตรงนี้ กอล์ฟ Channel เปลี่ยนตัว SSD 120 จิกนะครับเครื่องนี้นะครับตัวชิบ้านะครับ แล้วก็ลง driver ใหม่นะครับ ว่ามันจะทำงานไวไหมนะครับ ถ้าทำงานไวนะครับกอล์ฟ Channel ก็จะเพิ่มแรม ตัวนี้นะครับตัวชิบ้านะครับ ตัวนี้เพิ่มได้สูงสุด8จิกนะครับ ตัวนี้ ถ้ามันไวนะครับ ถ้ามันไวนะครับ ก็ เราก็จะเพิ่มแรมไป8จิกแล้วก็ จะเพิ่มตัวการ์ดจอแยกเข้ามาอีกนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ใกล้เสร็จแล้วนะครับ 96% นะครับ อีกเครื่องหนึ่งนะครับ ก็เป็นตั้งโต๊ะนะครับ เพราะว่า ตั้งโต๊ะนั้นกอล์ฟ Channel เอาไว้ตัดคลิปนะครับ เป็นพวกไฟล์ 4K นะครับ ถ้าเป็น 4K ก็มันจะแรงนะครับ เครื่องมันจะแรงไปนะครับ แรงนะครับ ถ้าตัด 4K ได้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ แต่ตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นเครื่องเก่านะครับโน้ตบุ๊กเครื่องเก่าเครื่องแรกของกอล์ฟ Channel เลยนะครับ ตรงนี้ อันนี้ทำงาน เก็บตังค์นะครับเพื่อซื้อเครื่องนี้เครื่องแรกเลยนะครับตัวชิบ้ารุ่นนี้นะครับ แล้วก็ พัฒนาซื้อคอมมาประกอบเองนะครับ ก็ตรงนี้ก็เสียดายมันนะครับ เพราะว่ามันใช้งานได้ก็เลย อัปเกรดให้โน้ตบุ๊กเครื่องแรกสักเล็กน้อยนะครับ แต่ความไวของ SSD นะครับมันก็ไวอยู่นะครับ ตอนเป็นฮาร์ดดิสก์นะครับ ตัวนี้นะครับโคตรหนักหน่วงเลยนะครับ เปิดเครื่องมาเป็น ชั่วโมงครึ่งนะครับ ก็ก่อนที่แล้วก็ อัปเกรดมานะครับมาใช้เป็นตัว SSD นะครับ120 จิกนะครับนี่ นะครับก็พี่น้องใช้ยี่ห้อนี้เลยนะครับ SSD 120 จิกนะครับ C100 นะครับ ของแบรนด์นี้เลยนะครับนี่นะครับ120 จิกนะครับ แล้วก็กอล์ฟ Channel ก็ อัปเกรดนะครับไหนๆก็ แกะทั้งทีนะครับกอล์ฟ Channel ก็ทำความสะอาดนะครับ แล้วก็อัดซิลิโคน ให้กับโน้ตบุ๊กตัวนี้ไปอีกนะครับ เพื่อให้มัน ระบายความร้อนได้ดีนะครับ เพราะว่าจากที่ มันจะได้อยู่อายุการใช้งานจะได้อยู่กับ เจ้าของไปนานๆนะครับ อ่ะใกล้เสร็จแล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ ให้กับช่องกอล์ฟ Channel เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในการ แบ่งปันความรู้นะครับ ให้กับคนที่ ทำ Flash Drive Windows ไม่เป็นนะครับ ถ้าใครเป็นแล้วก็สามารถกดคลิปนี้ปิดไปได้เลยนะครับ เพราะว่าคลิปนี้นะครับกอล์ฟ Channel ก็จะสอนให้กับคนที่ยังไม่เป็นนะครับ จากนั้นนะครับ ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่มีอะไรแล้วนะครับ U Flash Drive นะครับ U Flash Drive นะครับ กดไปเลยนะครับ โอเค ตรงนี้คือเสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราจะดูข้างใน Flash Drive กันนะครับว่า มันเป็นยังไงนะครับ โอ้โห ตรงนี้นะครับ กินไปแบบนี้เลยนะครับ ก็คลิกมานะครับนี่นะครับ หน้าตาข้างในตัว Flash Drive Windows ของเรานะครับ ก็กดกากบาทแล้วก็กดออกได้เลยนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็จะได้ Flash Drive ไว้สำหรับการลง Windows ทั้งงานของเรานะครับ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นงานบริษัทงานออฟฟิศงานลูกค้าที่ให้เราลง Windows 10 นะครับเพียงนี้เราก็จะได้ Flash Drive ลง Windows นะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ กด Channel นะครับ ก็ต้องฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องกอล์ฟ Channel นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและแบ่งปันความรู้และเทคนิคดีๆนะครับ ที่จะมาถ่ายทอดให้กับ พ่อแม่พี่น้องและคนดูนะครับ และ FC ของช่องกอล์ฟ Channel นะครับ ก็ หวังว่าคลิปนี้นะครับคงจะเป็นประโยชน์นะครับ ก็ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องกอล์ฟ Channel ด้วยนะครับ เดี๋ยว คลิปหน้านะครับกอล์ฟ Channel ก็จะมาแจกตัว Windows 10 ตรงนี้นะครับ แจกตัว Windows 10 นะครับ ที่ มีรูปขึ้นตรงนี้นะครับ รูป Windows นะครับ ก็สามารถนำโหลดแล้วไปใช้ได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้กราบขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ